ครับกำลังทำกับข้าว1-5ครับก่อนปลดดูปลาครับดูปลา
ให้กูให้ประกัน
อันนี้นิกเมียแก่ครับ เออเต้นเต้น
เออลงหัวไป
เออเต้นเต้น
ไปใส่นะ
เดี๋ยวเราไปเต้นเต้น
คู่กันได้ เอาคู่กันได้
เออ โอ้ยช้างเพลงดีดิเพลงนั้นดิ เอ็งเต้นสูงเนี่ย นีโบครับนีโบกำลังสับกับข้าวอยู่
จัดเลยจัดเลยเป็นคนธรรมดา
กุ๊กตื่นนี่ตอนนี้
มันเลยกุกมัน มีกับข้าว ทำอะไรกินนี่ครับทำอะไรกินเนี่ย
ลาบปลาดูลาบปลาดู
ลาบปลาดู
ช้างช้างช้าง
ลาบปลาดู
ให้อีกตัวเนี่ยตัวเล็ก
อันนี้ไอ้เท่าครับอันนี้เท่า
วางให้เป็นแผล
มิวสิกวิดีโอของเขาที่มีโคตี้ มาเต้น
มดแดงครับ
เดี๋ยว
เป็นคนทำหมดเลย แกงไก่
หาอะไรไปใส่แล้ว เยอะเยอะเยอะ สวนอ่ะเขาเกมสวนด้วยมาไปมาไป มาแล้ว
เรามาทะเลครับมาทะเลครับนี่อันนี้หน้า